สวัสดีครับ มื้อนี้พามาชมเหรียญหลวงพ่อฤทธิ์รัตนโชโตนะครับ เป็นเนื้อทองแดงร่มดำนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ก็สวัสดีปีใหม่เนาะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เป็นเหรียญสายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์ นี่ก็จะเป็นด้านหลังครับ เป็นด้านหลัง เป็นด้านหลังนี่ก็มียันต์ครับ ก็จะเป็นวัดชลประทานราชดำริครับ วัดกระทุ่มครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพระสาย ก็สิสร้างปี 37 ครับ สร้างน่าจะเป็นปี 37 นะครับ สร้างปี 37 สร้างปี 37 สร้างปี 37 นะครับ สร้างปี 37 เหรียญหลวงพ่อฤทธิ์รัตนโชโตนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นชมหลวงปู่พานนะครับ หลวงปู่พาน เป็นพระเนื้อผงครับ พระเนื้อผง ผ่านตลอดครับ ส่วนเก๊แท้เนี่ยบ่รู้ปานใดเด้อครับ ท่านที่มีข้อมูลก็แนะนำได้เด้อครับ เป็นเหรียญ อันนี้เป็นเนื้อผงครับ เนื้อผง หลวงปู่พาน ด้านหลังก็จะเป็นรุ่น 89 นะครับ 89 ปีของหลวงปู่พานนะครับ ปัญญาญาณทีโปครับ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครครับ แล้วก็จะมีเป็นเหรียญครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญครับ เป็นเหรียญ ด้านล่างก็จะเขียนว่าผ่านตลอดนะครับ เป็นผ่านตลอด ผ่านตลอด ด้านหลัง อันนี้จะเป็น 91 ปีครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ 91 ปี และสุดท้ายเลยครับ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณเด้อครับ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ และอีกเหรียญครับ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ เหรียญหลวงพ่อเงิน เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้า ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่าเงินครับ ข้างล่างก็อ่านบ่ออกครับ กล้องส่องเบิ่งคักแล้วครับ ก็ยังอ่านบ่ออกครับ ไผมีความรู้ก็แนะนำได้เด้อครับ ก็จะมีครับ มี แล้วก็นี่ก็สิเป็นรูปหล่อครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงิน ส่วนเก๊แท้นี่ก็บ่รู้ดอกครับเนาะ ก็ได้มา หลวงพ่อเงินครับ อันนี้ก็มาชมห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญ สามหลวงพ่อครับ ก็หลวงพ่อฤทธิ์ หลวงปู่พานนะครับ หลวงปู่พาน หลวงปู่พาน หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ก็มาชมกันเลยครับ ห้าองค์ ห้าองค์ครับ ห้าองค์ ห้าองค์สวยๆ ครับ หลวงพ่อเงิน หลวงปู่พานนะครับ ได้ก็ขอขอบคุณเด้อครับ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟนะครับ ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าวกอง ก็ขอให้โชคดี ปีใหม่เฮ็ดหยังกับผ่านตลอด มีเงิน มีทอง ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกคนเด้อครับ เลยขอขอบคุณครับผม